ท่วงทำนองที่ยังอมตะ ยิ่งฟังก็ยังหวานจับใจ แม้ในวันนี้สมาชิกของวงจะมีวัยล่วงเลยตามเวลา แต่เสียงปรบมือและเสียงร้องของแฟนเพลง ที่ยังคลอตามเพลง Only You ตั้งแต่ต้นจนจบ ก็บอกถึงความนิยมที่ไม่เสื่อมคลาย The Platters อีกกลุ่มนักร้องประสานเสียงที่เคยโด่งดังเมื่อ หกสิบ ปีก่อน เสียงเพลงกับความสุขมักเป็นของที่คู่กันอยู่เสมอนะคะ อย่างที่เห็นได้ค่ะจากผู้ชมจำนวนมากเลยค่ะ ที่ยังคงโหยหาความสุขในอดีตนะคะ อีกหนึ่งความบันเทิงแล้วก็สถานบันเทิงที่ยังคงอยู่ในใจหลายคนก็คือยุคของไนท์คลับรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ ยุคนี้มีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลายคนที่ยังคิดถึงอยู่ตัวนักร้องที่เคยมีประสบการณ์กับการตระเวนร้องตามไนท์คลับก็ยังคงจดจำเรื่องราวเหล่านี้ได้ดีค่ะ หลายเพลงดังของ The Platters เคยดังแว่วอยู่ทุกค่ำคืนบนถนนสายบันเทิงราชดำเนิน ทั้งโลลิต้า สีดา มูแลงรูท โรฟิโน และซูซี่วอง ยุคสมัยที่ความบันเทิงและความสุขหลังเลิกงานอยู่ที่ไนท์คลับ ความเฟื่องฟูยังทำให้นักร้องดังหลายคนเดินสายถึงสามร้านในคืนเดียว
Only you can make the world seem right <laughs> ที่แล้วประมาณสักประมาณสักหกเจ็ดเพลงนะฮะก็สลับเพราะว่ามันมีจังหวะที่สลับกันหลายหลายจังหวะแต่ยุคยุคยุคนั้นเป็นเพลงที่เต้นรำก็ Impossible ก็จะมีเพลงสำหรับเต้นรำด้วยในในช่วงหนึ่ง แล้วก็ย้ายไปที่ที่อื่น
เป็นนักร้องแล้วค่ะ ได้ร้องร้องอยู่ที่โรดิต้าค่ะ ค่ะใช้ไร่ชัยทาใช้ไร่ชัยทาดวงดาวมนราสมัยก่อนสามสิบปีก่อนมีเป็นคู่แรกที่ของประเทศไทยที่ร้องเต้นและใส่ hot pants ใช่ค่ะบูทสูงแล้วก็ออกทีวีทุกช่องโอ้โหมันมากค่ะมันมากเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นจังหวะ ballroom แล้วก็ออกเอ็กซ์ไซส์ได้ทุกจังหวะเริ่มสตาร์ทตั้งแต่ begin จนถึงดิสโก้ตอนดึกๆนี่เต้นกันแบบโอ้โหระเบิดเถิดเทิงเลยค่ะ
ยังคงใช้เวลาร่วมกันและเดินทางกลับบ้านเกิดปีละครั้งสำหรับนักร้องไทยที่ไปร้องเพลงใน แอล เอ สหรัฐอเมริกา ครั้งนี้ใช้เพลงไทยต่างถิ่นเป็นตัวแทนความคิดถึง กระแสขายเสียงในต่างประเทศเริ่มขึ้นราว สามสิบ ปีก่อน หลังหมดยุคไนท์คลับ และมีคาเฟ่ความบันเทิงที่ครบครันทั้งเสียงเพลงและตลกเข้ามาแทนที่
ใหญ่ส่วนใหญ่แล้วนักร้องที่ว่าไปอยู่ ต่างประเทศเนี่ยก็ ไม่ได้ไปร้องหรอกนะก็ไปทำอาชีพต่างๆกัน บางคนก็ ไปทำอยู่คาสิโนมั่งไปอะไรบ้างอย่างเงี้ย บางคนก็ไปเย็บเสื้อบางคนก็ไปแล้วก็ไปทำต่างๆกันไปทำร้านอาหารไปทำไปร้านนวดอะไรอย่างเงี้ย
ดิ้งสามสิบบาทนะคะเมื่อก่อน
ถึงสามสิบบาทเหรอคะเป็นยังไงบ้างคะจำอะไรได้บ้างคะ
จำนักร้องก็มีสุเทพมีคุณสวลีมีเอ่อธานินอะไรพวกเนี้ยฮะ จำได้
แตกต่างค่ะแตกต่างค่ะอย่างนู้นก็จะแบบ
แตกต่าง
เรียบร้อยค่ะสุภาพเลยอย่างเงี้ยคือไม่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 หนวกหูมากอะค่ะแล้วเพลงก็เพราะเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เขาจะมี partner ด้วยเนาะมี partner ด้วย
แม้ภาพจำของศิลปินดังยุคไนท์คลับจะจางไป เพราะหลายคนหันไปทำมาหากินในต่างแดน แต่เสน่ห์แห่งยุคสมัยยังส่งผ่านในบทเพลงเก่า อีกครั้งที่เราได้ย้อนดูอิทธิพลความบันเทิงจากฟากฝั่งตะวันตกที่หลั่งไหลเข้ามา อีกวัฒนธรรมแห่งความสุขที่ยังคงเสน่ห์เฉพาะตัว อภิยาฉายจันทิพย์ ThaiPBS รายงาน